รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group ร่วมกับ นิตยสาร Home Buyer Guide ห้วยขวางประชาอุทิศ ทำเลอยู่อาศัยใจกลางเมือง รองรับ New CBD รัชดาพระราม 9 คอนโดขึ้นเยอะสุด ต่ำสุดเริ่ม 70,000 บาทต่อตารางเมตร The Pentas โฮมออฟฟิศสุดโมเดิร์น 3 ชั้นครึ่ง 500 ตารางเมตร อยู่ในซอยสหการประมูล ใกล้แยกเหม่งจ๋าย เข้าออกได้หลายทาง เดินทางง่ายสุดๆ ชมโฮมออฟฟิศคุณภาพดีใจกลางย่านมีนบุรี RNP Place สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ คุณภาพงานก่อสร้างและวัสดุเกรด A แถมราคาก็น่าสน
บ่ายโมงตรงแล้วคุณผู้ชมครับ ถึงเวลากันแล้ว นี่ไม่อยากจะคุยผมมานั่งรอเนี่ยตั้งแต่เช้ามืดเลยตี 5มานั่งรออยู่ตรงนี้จน ไอเนี่ยสึกหมดแล้วคุณผู้ชมครับ <laughs> Home Buyers Guide มาแล้ว สวัสดีครับ ผมแอนดี้เคเบวุครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดูทำเลเด่นๆโครงการดีๆ ซึ่งแน่นอนครับ ต้องต้อนรับก่อนเลยนะฮะ Mister November ต้อนรับลมหนาวด้วยทำเลที่ใกล้ชิดกับ New CBD หรือว่าศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครครับ มากที่สุดคือที่ไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ต้องคิดแล้วครับ เมื่อกี้เห็นตัวอย่างไปแล้ว ที่นี่ครับห้วยขวางประชาอุทิศพร้อมแล้ว สึกหมดแล้ว อย่าบอกใครนะผมนั่งตรงนี้
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย ชวนชื่นโมดัดวิภาวดี ทาวน์โฮม 3 ชั้นติดถนนวิภาวดี ใกล้แยกหลักสี่ เริ่ม 4,590,000 บาท โทร 1622 กด 02
หันซ้ายก็พระรามเก้าหันขวาก็ลาดพร้าว มองไปข้างหน้าก็รัชดา กลับไปข้างหลังก็ถนนเลียบทางด่วน ต้องบอกคุณผู้ชมมากกว่านี้ครับว่ามันเจ๋งจริงๆครับ เพราะที่นี่คือห้วยขวางประชาอุทิศครับ นี่เรียกว่าเป็นไข่แดงที่อยู่ตรงกลางของถนนสายสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะรัชดากับพระรามเก้าก็รู้กันอยู่ว่าที่เนี่ยเป็น New CBD รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ก็มี ทางด่วนก็ใกล้ ในพื้นที่ก็กำลังมีการพัฒนาอย่างสูงมากเลยทีเดียวครับ และห้วยขวางประชาอุทิศของเรานั้น ก็อยู่ติดสนิทชิดใกล้กับ New CBD มากที่สุดด้วย จะไปทำงานไปช้อปปิ้งหรือไปไหนก็แล้วแต่สะดวกสบายยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นครับในพื้นที่ห้วยขวางประชาอุทิศนั้นนะครับยังมีถนนย่อยอีกหลากหลายเส้นกันเลยทีเดียว ทั้งตัวถนนประชาอุทิศเองนะครับแล้วก็ยังมีถนนเทียมร่วมมิตร ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ซอย 20 มิถุนา ซอยสหการประมูล ซึ่งทุกถนนเนี่ยนะครับ ถือว่ามีการเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นครับ คนในพื้นที่ก็สามารถเลือกเป็นเส้นทางลัดออกไปถนนหลักที่อยู่รอบๆได้อย่างสบายมาก และในทุกๆเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นย่านชุมชนขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ ของกินของใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันก็อยู่แถวๆนี้หมด ครบหมดทุกอย่างจริงครับ หรือจะเปลี่ยนบรรยากาศไปชิลในศูนย์การค้าตรงรัชดาพระราม 9 นี่เหลือเฟือครับ ไปแป๊บเดียวก็ถึงมีครบทุกรูปแบบอ่ะนอกจากจะเป็นย่านอยู่อาศัยเดิมแล้วนะครับ ก็ยังเป็นย่านสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของชาวห้วยขวางประชาอุทิศด้วยนะ เพราะโครงการใหม่ๆก็กระจายอยู่ตามถนนย่อยเหล่านี้ที่ผมพูดถึงครับ เยอะที่สุดเลยก็ต้องเป็นประเภทคอนโดมิเนียมครับ ถ้าเป็นตึกสูงก็จะอยู่บนถนนเทียมร่วมมิตรกับประชาอุทิศ ราคาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 8-9 หมื่นบาทต่อตารางเมตรเองครับ ส่วนถนนซอยอื่นๆนะครับจะเป็นตึก low rise 8 ชั้นทั้งหมดเลย ราคาเริ่มสัก 70,000 บาทต่อตารางเมตร แบบนี้โอเคไหมครับ ยังไม่หมดนะครับ ใกล้ New CBD แบบนี้ก็ต้องมี Home Office สวยๆที่จะเพิ่มความสะดวกสบายในการทำธุรกิจของคุณ ราคาสัก 10 กว่าล้านบาทขึ้นไป ผมว่ากำลังดีนะ หรือจะเป็นบ้านเดี่ยวระดับ High Luxury ก็ได้ ราคาหลายสิบล้านก็มีเหมือนกันครับอุ้ยหลากหลายจริงๆครับ ลองเข้ามาดูกันเองดีกว่า ห้วยขวางประชาอุทิศเขารอคุณอยู่นะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับคุณผู้ชมครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยรถติดมาก ติดทั้งวี่ทั้งวัน ออกไปทำงานที่นี่ติดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ แต่เวลานี่สำคัญมากโดยเฉพาะนะฮะนักธุรกิจของเราครับที่ทำการค้าเนี่ยเวลาไม่คอยท่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาที่อยู่อาศัยที่อยู่ใจกลางเมือง และไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายด้วยเหมือนกันนะครับในการ save เวลา และวันนี้มาถึงที่กันแล้วห้วยขวางประชาอุทิศเนี่ยเขามีอยู่ที่ที่หนึ่งครับที่ผมบอกเลยว่าเคยแวะมาเยี่ยมทีหนึ่งอันนี้ส่วนตัวมาดูแล้วแบบเฮ้ยอยากแบ่งปันอยากแชร์คุณผู้ชมครับ เพราะมันเป็นโฮมออฟฟิศที่สวยงามมาก จะที่ไหนขอพักสักครู่เดียวเดี๋ยวเจอกัน
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย คุณาลัยเวสเกต เปิดโซนใหม่บ้านพร้อมอยู่ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง จ่ายเพียง 9,000 บาท พร้อมโอน โทร 021506744-6
มาถึงแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โห ตื่นเต้นมาก Home Choice แรกของผมในวันนี้ ถือว่าเป็นการบ้านที่ต้องบอกว่า success มาก เพราะว่าเป็น Home Choice แรกที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รู้ว่า Home Office นั้นจะไม่ใช่ Home Office ทั่วๆไปอีกต่อไปครับ รับประกันครับว่าที่นี่โดนใจแน่นอน ขอต้อนรับเข้าสู่ The Pentas ครับ
อ้าวคุณแอนดี้เชิญครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับพี่
มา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 
โอ้โหพี่วิรัต สบายดีไหมครับ
สบายดีครับสบายดีครับคุณแอนดี้สบายดีเชิญครับเชิญเข้าบ้านครับ
โอ้โหสวยมาก เดี๋ยวครับพี่ผมนึกว่านี่จะเป็นห้องนี่เป็นระเบียงยาวขนาดนี้เลยฮะ
ใช่ครับเชิญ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 ครับเชิญเรามีคอนเซปต์อย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากเราเป็นพื้นที่ในเมืองเนี่ยนะครับซึ่งค่อนข้างแออัดละเราก็เลยมีความคิดว่าเราจะทำระเบียงซึ่ง
ขออนุญาตดูหน่อย
ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้
โอ้โห
นะครับ เพื่อในกรณีที่ว่า ข้างในต้องการจะต่อเติมนะครับเราสามารถทำบนนี้ได้เลย
เดี๋ยวอันนี้คือไม่ใช่แค่ระเบียงแต่พี่สามารถที่ว่าอยากจะต่อเติมบ้านยื่นออกมาถึงปลายนี้เลยป่ะฮะ
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็สามารถทำได้
ทำได้ครับเพราะว่าเราเตรียมโครงสร้างไว้หมดแล้ว
แต่แค่นี้ก็คิดถึงปาร์ตี้แล้วนะ
ผมก็คิดครับ
มองลงมาจากข้างบนเสร็จปุ๊บโอ้โห
ใช่ครับ ใช่
นี่ใส่เป็นสระว่ายน้ำเล็กๆยังไหวเลยนะ
ยังไหวครับ
โอ้โหสุดยอดมาคุณผู้ชมครับผมบอกแล้วว่าวันนี้คุณจะได้เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมครับเข้าไปดูในบ้านดีกว่า
ครับเชิญครับคุณแอนดี้
เชิญครับ แหม
เชิญครับ
เดี๋ยวพี่วิระครับต้องเตรียมกันก่อนนะเมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไปว่าเนี่ยบ้านผม
ได้ครับยินดีต้อนรับสู่บ้านคุณแอนดี้ครับ
ขอบคุณมากโอ้โหแค่นี้ก็
เชิญนะ
เป็นความฝันแล้วเนี่ยโอ้โหนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปข้างนอกหรูขนาดนี้ข้างในก็ไม่ได้แพ้กันเลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือตัวบ้านนี่มีกี่ชั้นยังไงฮะ
3 ชั้นครึ่งครับ
3 ชั้นครึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โห
บนพื้นที่ใช้สอย
ครับ
510 ตารางเมตรขนาดที่ดินก็75 ตารางวา
75 ตารางวา
ใช่ครับ
คราวนี้ The Pentas เนี่ยมีทั้งหมดกี่ยูนิต
เราทำไว้6 ยูนิตครับ
แค่6ยูนิต
ใช่ครับในเฟสนี้นะครับ
ก็คือจากหลังนี้ที่เป็นตัวอย่าง
ใช่ครับ
แล้วก็ไล่ขึ้นไป
ใช่ครับ
เอางี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณไปดูเลย
เชิญเลยไป
มาเชิญครับ
ข้างล่างนี่เราแบ่งโซนไว้นะครับว่าเป็นส่วนของจอดรถแล้วก็มีส่วนที่เป็นห้องซึ่งสามารถต่อเติมเป็นห้องขึ้นมาได้
อ๋อโอเค
ส่วนของแม่บ้านแล้วก็ครัวไทยเนี่ย
ครับ
เราแยกไว้ด้านหลังเลยนะครับซึ่งเป็นสัดส่วน
ก็คือเมนหลักเนี่ยก็คือจะเริ่มที่สตาร์ทที่ชั้น2
ใช่ครับก็คือบริเวณนี้ของเรา
โอเคครับ
นะครับ
ก็มาส่วนหัวประตูก็เข้ามา แค่ระเบียงก็โอ้ว้าวแล้วนะครับคราวนี้มาเจอห้องรับแขก
ครับ ห้องรับแขกนะครับ
นี่เลย
พื้นที่ห้องรับแขกเนี่ยเราทำต่อเนื่องกับห้องทานอาหารแล้วก็แพนทรีนะครับจริงๆแล้วเป็นพื้นที่ของครอบครัว
ครับ สวยงามมาก
นะครับเป็นพื้นที่ครอบครัว
นี่มันดีมากเลยเพราะพี่ทำเป็น double volume
ใช่ครับตรงนี้ก็ความสูงอยู่ที่6
ถูกไหมฮะ
เมตรนะครับก็ได้ความโปร่งได้ความโล่งนะครับ
นี่ครับมาถึงห้องครัว
ครับอันนี้
นี่ครัวเรียกว่าครัวเลยได้ไหมฮะ
ก็เป็นครัวซึ่งก็สามารถทำอาหารได้นะครับแต่ควรน่าจะเป็นอาหารที่เบาๆ
ครับ น่า
อาหารเช้าอะไรพวกนี้ครับสะดวก
อันนี้ให้แบบนี้เลยไหม
นะครับ ใช่ครับ
อันนี้คือให้
ใช่ครับ
มาถึงชั้นลอยนะคุณผู้ชมครับนี่เราเห็นเลยนะห้องรับแขกเมื่อสักครู่นี้อันนี้เป็นส่วนของชั้นลอยตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นห้องแบบอเนกประสงค์ไป
ครับ อ๋อจริงๆอันนี้คือห้องนอนใหญ่นะครับซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ตกประมาณ28ตารางเมตรเลย
ขออนุญาตนะฮะ
เชิญครับ
ชอบกระจกแบบนี้มากเลยอ่ะคือมันทำให้ดูแบบมันไม่อึดอัดอ่ะมันโล่งมากเลยแหละ
ครับ มันมีความเก๋ในตัวนะครับที่ว่าเป็นกระจกปกติจะเห็นอยู่ตรงกลางของผนัง
ใช่อันนี้ไม่เจอหัวมุมด้วย
โอ้โห
สวยดีเก๋ดี
ใช่ครับก็จะพาคุณอดี้มาดูมุมจาก
นี่ไง
ห้องนอนใหญ่นะครับมองออกไปก็จะเห็นเป็นระเบียงของเรานะครับซึ่ง จุดดีของตรงนี้เลยคือว่าเราสามารถมองเห็นคนที่มาพบเราแขกที่มาพบเรา
ครับเป็นจุดที่สามารถเห็นได้ทั่วบ้านเลยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะใครจะมาใครจะไปก็รู้หมด
ใช่ครับ
มา
มาเชิญคุณแอนดี้เดี๋ยว
ครับ
ผมพามาดูตรง เฉลียงอยากให้มาดูตรงนี้คุณแอนดี้
นี่
จากมุมนี้เราสามารถมองเห็นระเบียงทำให้เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่จะเกิดขึ้นในบริเวณบ้านของเรา นะครับบริเวณนี้เลย
สวยงามมากเลยครับ
ครับ เชิญครับคุณแอนดี้ครับ
อ่ะ นี่ครับ โอ้โหพี่ผมทำไมมันรู้สึกตื่นเต้นทุกจุดที่ผมกำลังเดินไปเนี่ย
ครับมันเป็นเรื่องของการออกแบบซึ่งมีการแบ่งพื้นที่นะฮะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีสัดมีส่วนละแล้วก็ยังคงไว้ซึ่งมุมเล็กๆน้อยๆทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความตื่นเต้นอย่างที่คุณแอนดี้ว่าเดี๋ยวผมเชิญห้องนอนข้างหน้าครับคุณแอนดี้
อืม ครับ อ่าฮะ
เป็นไงครับ
ว้าว
ห้องนี้มันจะมีเสน่ห์พอสมควรนะครับ คือ ห้องนี้มันเป็นห้องจะเรียกว่าห้องใต้หลังคาก็ได้
อืม
นะครับแต่เราก็มาคิดถ้าเป็นห้องใต้หลังคาธรรมดาก็จะดูทึบไป
อ่า
นะครับเราก็เลยบอกกับทางผู้ออกแบบเปิดมันซะให้มันมีแสงเข้ามานะครับ
เข้ามา เอ๊ะนี่เป็นหน้าต่าง ยังไงผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
จริงๆจริงๆแล้วมันเป็นการออกแบบนะครับเพราะว่าเราต้องการให้มันมีเอฟเฟกต์ของแสงเนี่ยเข้ามาเยอะมากที่สุดนะครับคือมันเป็นหน้าต่างที่เรียกว่า
อ่าฮะ
สูงกว่าประตูซะด้วยซ้ำไป นั่นคือ
คือไม่ใช่หน้าต่างมาตรฐาน
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือเราสั่งทำเอง
สั่งทำครับ
อ่า
คุณแอนดี้เชิญห้องนี้ด้วยนะครับห้องนี้ก็ ห้องนอนสำหรับคุณลูก
อืม
นะครับก็จะมีขนาดพอประมาณ
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ยังมีระเบียง
เล็กๆนี่
เล็กๆนะครับไว้สำหรับออกไป ชมดาว
ผมบอกคุณผู้ชมแล้ว The Pentas จะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นโลกใบใหม่อีกแล้ว
ครับ
ในความที่เขาเรียกว่าเป็น Home Office
ใช่ครับ
แต่ที่ผ่านมานี่ผมรู้สึกนะ ไม่อยากให้เป็นออฟฟิศเลย <laughs> อยากอยู่แบบกับครอบครัวแบบสบายใจแบบมันมีพื้นที่มันมีอะไรแบบให้เราได้เล่นเยอะ
ครับ ครับ
6หลังที่บอกว่าตอนนี้สร้างเสร็จหมดแล้ว
ใช่ครับสร้างเสร็จหมดแล้ว
ราคาครับพี่วิรัต
ราคา6หลังเราตั้งราคาเดียวเลย นะครับ 24.6 ล้านนะครับ
24.6 ล้าน 6 หลังนะครับ
ในราคาเท่ากันเลยครับทุกหลังขอแถมคุณแอนดี้นิดนึงด้วยนะครับเรายังมีแพ็กเกจของโปรโมชั่นของเรา
ได้เลยครับ
มูลค่า1 ล้านบาท นะครับ ก็ เชิญชมรายละเอียดได้ที่ในเว็บไซต์ของเรา
ครับ
thepentas.com
โอเค
นะครับ
ขอบคุณมากพี่วิรัตวันนี้
ขอบคุณมากคุณแดนนี่ที่มาเยี่ยมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น่ารักมากขอบคุณมากครับ จะให้กี่ดาวดีเนาะ The Pentas โอ้โห สุดยอด คุณผู้ชมครับ ผมต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ย Home Office เนี่ยมาแรงมาก และนี่ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งโครงการที่ผมขอแนะนำ recommend กับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าใครที่อยากจะได้แบบ ออฟฟิศสวยๆพนักงานเข้ามาอยู่แล้วแบบมีความสุข อยากมาทำงานอยากอยู่ที่นี่นานๆเนี่ยผมบอกเลยว่าที่นี่ work มาก หรือแม้กระทั่งถ้าคุณใครอยากนะฮะสร้างออฟฟิศตัวเองให้เป็นแบบ home จริง ๆ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็สบายมากเลยทีเดียว ข้างบนก็โอ้โหหรูหรามาก เพราะฉะนั้นรีบมาครับ The Pentas รอคุณอยู่นะครับ เอาละมาถึง Home Choice 2 กันบ้างดีกว่านะฮะ Home Choice แรกผ่านไปแล้ว อย่าพึ่งครับ ต้องแบ่งปันกันหน่อยนะครับ Home Choice ต่อไปนี่จะเป็นแบบทาวน์โฮมที่ดูอบอุ่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่จะเป็นไงนั้นขอพักแป๊บเดียว และเขาอยู่ในย่านที่เราเคยไปกันมาด้วยที่ไหนสักครู่เดียวครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย คุณาลัยเวสเกต เปิดโซนใหม่บ้านพร้อมอยู่ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง จ่ายเพียง 9,000 บาท พร้อมโอน โทร 021506744-6
มาถึงกันแล้วครับกับที่สุดท้ายที่วันนี้จะพาคุณมาดูนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งย่านที่สุดยอดมากมินบุรีครับโอ้โหผ่านมาแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ขึ้นกันไปหมดแล้วหนึ่งโครงการที่วันนี้ผมจะพาคุณมาครับเป็นทาวน์โฮมที่คุณจะอยู่เป็นแบบบ้านก็ได้ หรือจะเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ครับและบวกกับโอ้โหที่นี่นะ ผมบอกเลยว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเกรดพรีเมียมครับและข้างในเนี่ยมีอะไรที่พิเศษที่ผมบอกเลยว่าคุณจะต้องอึ้งครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ RNP Place ครับไปพร้อมแล้ว เจสี
ครับผม
สวัสดีครับ
แอนดี้มาเร็วจังเลย
นี่ไงนี่คุณผู้ชมครับ เจ้าของอยู่ตรงนี้แล้ว ต้องบอกเลยครับ เข้ามาแล้วคุณรู้สึกได้เลยว่าความโปร่งของบ้านครับ floor to ceiling นี่ประมาณ เจนี่ประมาณสัก 28 ป่ะ
ไม่สามแอนดี้สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้คร
สวัสดีคัรับผมเหนื่อยไหมครับทำน้ำก่อน
บ โอ้ สบายหรือมากเลย
ขอบใจอุตส่าห์แวะมาเยี่ยมหากันถึงที่นี่เลย
เอาทักทายคุณผู้ชมเขาหน่อยแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่โครงการ RNP Place Town Home นะคะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เจ๊สีเนี่ยบอกหน่อยดีกว่าว่าบ้านของเราเนี่ยน่าอยู่แค่ไหนกับ RNP Place
ต้องเท้าความว่า RNP Place เนี่ยมาจาก หลายๆสิบโครงการในนามของรุ่งนภาต่างๆนะคะ
อื ม
แล้วโครงการเราคอนเซปต์เราต้อนรับคนเมืองรุ่นใหม่
ครับ
นะคะ ด้วยรูปแบบ modern Tropical Town Home
ครับ
คือพี่ศรียังอยากให้ความเป็นโมเดิร์นผสมอยู่กับธรรมชาติ
อ่า
เสมอถ้าแอนดี้สามารถดูดีไซน์ตึกจากภายนอกได้ พี่ศรีจะไม่ทิ้งงานไม้
ครับ
ไม่ว่าจะ Sherwood ระแนง จะแอบ keep โทนของ earth tone อยู่ด้วยกับความเป็นโมเดิร์น
ครับผม
เพราะมีความรู้สึกโมเดิร์นบางทีก็แข็งเกิน
อืม
ใช่ไหมคะ
เนาะ
แต่ทุกครั้งที่เราเข้าไปเมืองไปทำงานเรากลับมาเราอยากได้ความอบอุ่น
อืม
นะคะแล้วก็หลักการของการออกแบบฟังก์ชันภายในเนี่ยพี่ศรีใส่ใจตั้งแต่จุดเริ่มต้นโดยการดูสินแสเลยนะ แต่ถ้าทาวน์โฮมเนี่ยจุดแรก เวลาเราซื้อแล้วปุ๊บเราอยากต่อเติม
โอ้อันนี้เรื่องมีปัญหาเลย
ต่อเติมเลยใช่ไหมคะ
ใช่บางโครงการคือไม่ได้ทำเสาเผื่อไว้ให้เราไง
ใช่ ใช่ใช่แต่ของพี่ศรีเนี่ยพี่ศรีลงเข็มให้ทั้งจุดจอดรถหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็หลังบ้านที่สำหรับต่อเติม
โอเค
คือถ้าแอนดี้ลองดูต่อเติมเป็นห้องนอนได้เลยค่ะ
ไหนขอดูหน่อยฮะขออนุญาตดูหน่อย
ไปเลยค่ะเชิญค่ะ
นี่
เชิญเลยครับแอนดี้ครับ
ครับเจ๊
นี่แหละหลังบ้านของเราที่เราจะได้รับจากทาวน์โฮมหลังนี้
อุ้ยใหญ่จังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
บางคนอาจจะต่อเติมเป็นห้องนอนต่อได้เลย
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะเป็นห้องทำงานของคุณพ่อก็ยังได้ หรือใครจะชอบปลูกต้นมนต้นไม้ก็เต็มที่ได้เลย
อันนี้คือถ้ามุดสร้างไปอีกหนึ่งห้องแล้วโดยปกติแล้วในบ้านเนี่ยเราได้กี่ห้อง
สี่นอนใหญ่สามห้องน้ำ
สามห้องน้ำสบาย
แอนดี้อยากดูห้องนอนจริงยัง
มาสิครับไปสิครับ
ไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
มา อ่าเรียบร้อย
ตอนนี้กลับเข้ามาสู่ตัวบ้านกันนะแอนดี้เนาะนี่คือโซนครัวของเรานะคะ
ครับ อื ม
living ของเรา
อ่า
ตอนเสาคานไม่มี
ครับผม
นะคะสูงโปร่งถึง 3 เมตร
3 เมตรเลยนะครับอันนี้ให้อย่างนี้เลยป่ะ
ใช่อันนี้เราพิเศษใช่ค่ะให้อย่างนี้เลยเป็นที่เก็บอุปกรณ์ช่าง
โอ้ยเยี่ยมเลยอ่ะ
นะคะ จะล้างรถซ่อมรถขัดอะไรถังกระป๋องไม้กวาดจัดลงไปนี้ให้เรียบร้อย
ตรงนี้เลยโอเคได้ไปขึ้นไปดูชั้นสองดีกว่า
ค่ะ ขึ้นไปดูข้างบนเลยค่ะแอนดี้เชิญค่ะ
มา
เชิญค่ะแอนดี้
อ่า ครับผม นี่ครับมาถึงชั้น2นะครับอยากเห็น Master Bedroom มากเลย
ค่ะ ใจเย็นๆนะ
อ่า
เอาไปที่ห้องนี้ก่อน
ครับผม
นั่งเล่นด้วยกันอบอุ่นด้วยอารมณ์บ้าน
โอ้โห
feel นี
ดู
้
นี่ติดทีวีตรงนี้นั่งดูไม่ต้องเป็น่โซฟาใหญ่ๆเอาเป็นแบบเขาเรียกว่า bean bag แบบสบายๆหน่อย
ใช ค่ะ อเนกประสงค์
นี่เลย
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วบ้านพี่ศรีเนี่ยพี่ศรีเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานเป็นหลัก
ครับ
ทิศบ้านของพี่ศรีทั้งโครงการหันหน้าเหนือใต้
ครับ
รับลม
อืม
นะคะ กระจกเนี่ยก็กระจกเขียวตัดแสง
อื
นะคะเริ่มมาตั้งแต่หลังคากันเลยดีกว่าจริงๆ
ม
SCG ฉนวนกันความร้อน สเปควัสดุที่เราให้ทุกอย่างเนี่ยพรีเมียมในระดับที่ทาวน์โฮมหมู่บ้านจัดสรรสามารถจัดให้ได้
ว้าว
ค่ะ เมื่อกี้เราไปที่ห้องนั่งเล่นแล้วใช่ไหมคะ
นี่ไง
นี่อีกหนึ่งห้องต้องบอกว่า master bedroom ของผมนะพ่อ
อ๋อนี่ไม่ใช่ของคุณพ่อคุณแม่
ไม่ใช่
อันนี้ของคุณลูก
ถูก อันนี้คือห้อง master ของลูกๆไง
อ่า
คือคำว่า master เพราะอะไร พี่สีลงตู้ built-in เต็มได้
อ๋อเหรอฮะ
เตียงลง king size ได
ครับ
้ บิวอะไรต่างๆ นานาได้แถมยังเหลือ space ให้ทำกิจกรรมตอบรับความสุขของเขาได้เต็มที่ไม่อึดอัด
อืม
แอนดี้นี่อีกห้องหนึ่งค่ะ
โอ้โห
ห้องนี้แบบว่าหนูก็ไม่อยากอาจจะอยากแบบ private ไง
ครับ
เตียงเดี่ยวก็พอ แต่ก็ยังให้อารมณ์แบบพื้นที่ห้องใหญ่
อืม
บางทีอาจจะปรับเป็นอย่างอื่น ไม่ต้องนอนทุกอย่างก็ได้ แต่ว่า
อืม
space และฟังก์ชันเนี่ย คุณสบายใจได้
ครับ
ว่าเราลองทำให้คุณดูละ ทุกอย่างมันมีพื้นที่มากเพียงพอ พบกับ
นี่ครับห้องป๊าป๊าหม่าม้าคุณพ่อคุณแม่
ห้องและอารมณ์ ใช่
ดูสิครับนี่อันนี้ก็เรียกว่าแต่งให้สมกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ถูกต้อง
ผมก็ว่ามองดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทาวน์โฮมที่ให้ทุกอย่างครบ
ค่ะ
นะครับถ้าจะเป็นออฟฟิศผมว่า work มาก
เต็มที่เลย
ไม่มีปัญหาเลย
ถูกต้อง
ฟังก์ชันต่างๆนานาคุณสามารถเล่นกับมันได้อย่างสนุกสนาน
ตอนนี้พี่ศรีว่ามันเป็นนาทีทอง คนที่มีกำลังซื้อ สร้าง asset ของตัวเองเถอะค่ะ คนเมืองรุ่นใหม่อย่างเรา
ตอนนี้โครงการถึงไหนละ
โครงการอุ้ยสร้างไปได้ 85% ละ ลูกค้าเข้าอยู่เนี่ย 60% แล้วค่ะ แล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จ 100% ภายในสิ้นปีนี้ ปีหน้าเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ ครอบครัวเดียวกันกับ RNP ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณ RNP Place มากๆขอบคุณเจ๊สีมากๆที่วันนี้สละเวลามา
ค่ะ ขอบคุณแอนดี้เหมือนกันนะที่มาหากันขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณเจ๊ครับ แหมสุดยอดจริงนะฮะของดีแต่ไม่แพงมีอยู่บนโลกใบนี้จริงๆครับคุณผู้ชมครับเหมือนทาวน์โฮมหลังนี้ที่ผมอยากได้มากเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยพร้อมแล้วอยากซื้อและซื้อเลยอย่าคิดมากจะเป็นคอนโดทาวน์โฮมนะฮะบ้านเดี่ยวบ้านแฝดซื้อไปเลยนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีครับรัฐบาลเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสนะมีมาตรการใหม่ๆให้กับพวกเรานะให้ซื้อบ้านได้อย่างง่ายดายขึ้นและคุณสามารถเนี่ยลดทั้งในเรื่องของการโอนต่างๆค่าธรรมเนียมเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยในเรื่องของการเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยโอ้อันนี้ผมชอบมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมรีบกันหน่อยแล้วกันนะครับอย่าให้รอช้าครับเดี๋ยวจะอดเอาส่วนแอนดี้นั้นผมไม่ต้องไม่อดครับเพราะข้อมูลเนี่ยเรามีอยู่ตลอดทุกอาทิตย์เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีอะไร ดีๆ ได้มาดูได้เลือกคัดสรรตามที่คุณชอบเลยละกัน วันนี้ Home Buyers Guide ลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ